ปตท.ตอกย้ำจุดยืนองค์กรที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อสังคมทุกรูปแบบ นอกเหนือไปจากพันธกิจหลักในการดูแลความมั่นคงทางพลังงาน โดยได้เปิดตัวรายการคนมันพันอาสาปี 2 หลังจากปีที่ผ่านมาได้รับกระแสตอบรับอย่างดี เพื่อนำภาพกิจกรรมของเครือข่ายพลังความดีทั่วประเทศ มาสร้างแรงบันดาลใจ สร้างเครือข่ายจิตอาสา พลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเราให้เกิดขึ้นในสังคมเพิ่มมากขึ้น และขยายไปไม่มีที่สิ้นสุด
ผลตอบรับนะครับ ดีกว่าที่เราคาดไว้เยอะนะครับ เราไม่น่าเชื่อว่าเรามีคนที่ทำความดีและปิดทองหลังพระในสังคมเนี่ยมากมายนะครับ แล้ววันนี้เราเมื่อเราเปิดเวทีที่กว้างขึ้นเนี่ยเราก็จะเป็นการเชิญชวนคนเหล่านี้ให้เข้ามานะครับร่วมแสดงกิจกรรมกับเรา แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้คนเหล่านี้ได้ทำความดีต่อเนื่องต่อไปครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน